ผมเติมแบบเนี้ยผมไม่ไหวละนะครับหมดแล้วเนี่ย1,000 กว่าบาทแม่งขี่ได้ไม่กี่โลนะ <laughs> ก็อัตราส่วนนะครับผมก็จะขึ้นตามนี้เลยฮะนะบนหน้านี้นะครับมันแล้วแต่ค่าของน้ำมันเนี่ยเราต้องดูใน เหม็นเลยฮะเปิดมาปุ๊บโอ้โหไอเต็มเลยเนี่ยค่ามันจะหายแบบเนี้ยโอ้โหมันยังเหม็น มันเป็นแก๊สข้างในเลยโอ้โห โอเคครับทุกท่านนะครับวันนี้ก็หลังจากเรานะครับนะได้ขี่น้ำมันหมดเรียบร้อยนะครับผมก็ขี่รถจากบ้านพี่เปียกมานะก็ ใส่นะครับพอดีน้ำมันหมดเลยแล้วก็ออกเทนนะผมไม่ได้เอาไปด้วยนะครับน้ำมันหมดปุ๊บ ผมก็จะโทรบอกให้ดุ๊กมารับแต่ มันไม่สะดวกนะครับนะเพราะว่าพ่อผมไม่ให้มานะครับ <laughs> ก็เลยต้องเอาน้ำมันเบนซินเก่าของรถโนวาเนี่ยมาใส่นะครับตอนนั้นใส่ปุ๊บ เครื่องรวนเลยครับรวนก็คือว่าเหมือนกับน้ำมันมันหนาไปครับเครื่องมัน โอ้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 ไม่ไปเลยฮะแล้วก็หลังที่เราขี่มานะ feeling วันนั้นก็ถือว่าดีขึ้นแต่รู้สึกว่ายังขี่แล้วมันยังมีความหนาของมันอีกนิดนึงนะฮะนะแล้วก็วันนี้นะครับมาอยู่ที่บ้านผมเนี่ยก็ มาเติมน้ำมันกันครับ <laughs> เดี๋ยวหลายคนจะอยากรู้ว่าพี่ใช้น้ำมันอะไรเติมยังไงออโต้ลูปยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาดูนะครับขั้นตอนการใส่เนี่ยค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากมากนะครับนะยุ่งยากจริงๆควรจะเป็นรถแข่งนะครับที่เติมออกเทนนะครับถ้าเป็นรถขี่เล่นเนี่ยต้องคนเหลือจริงๆแล้วก็ถังน้ำมันต้องใหญ่อย่างเงี้ยครับเพราะว่าเวลาถ้าเราขี่ไปไกลเนี่ย ข้างหน้าจุดมุ่งหมายเนี่ยเราต้องมีรถต้องมีถังน้ำมันไปด้วยนะครับถ้าเราไม่มีรถยนต์ไปหรือว่าอะไรเนี่ยจะลำบากมากนะครับถ้าเดินทางไกลนะครับหรือว่าออกทริปนะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยท่อลอดตัวเนี้ยผมรู้สึกว่า สเต็ปเครื่องตัวเนี้ยกินน้ำมันมากเครื่องแดดแม่งโคตรกินน้ำมันรถลีดผมยังไม่กินน้ำมันขนาดนี้ขนาดว่ารถลีดผมใส่E20 นะนมหนูแบบโอ้เบอร์170 180เลยนะฮะนะคันนี้แม่งยังกินเยอะกว่าอีกแค่นมหนูแค่100ต้นๆเองนะครับนะแม่งกินไม่ไหวกินจนผมไม่ค่อยไหวแล้วตอนนี้เปลืองออกเทนมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าการเติมน้ำมันแต่ละทีมันต้องทำยังไงบ้างคือมันยุ่งยากมากครับสำหรับผมนะเดี๋ยวมาดูนะครับรถอยู่ตรงนี้ แน่มาดูรถนะครับ ปลายท่อก็เปียกๆแบบนี้ครับก็ถือว่าออโต้ลูปในเยอะไปครับจริงๆก็ ค่าของออโต้ลูปเนี่ยออโต้ลูปเนี่ยนะครับ ก็ผมก็ใส่ระบุตามกล่องนะดู น้ำมัน มันออกมาเนี่ยออกมาจากปากคาบูเนี่ย นะ ดูครับ ค่าของมันเนี่ย ตอนนี้ผมใช้อยู่กระป๋องนี้กระป๋องนี้ก็คือเป็นสูตรเก่า นะครับเป็นแบบเก่าครับ พื้นหลังสีขาวแต่ตัวใหม่จะเป็นเงี้ยแรคาร์บอน747ถ้าใครเคยซื้อนะผมซื้อมา 1,800 นะครับรวมส่งนะครับราคาอยู่ 1,700 นะครับเนี่ยครับเขาให้เขียนติดบอกนะครับว่า ผสมเท่าไหร่เงี้ยก็40 40ไม่รู้ว่ากล้องยังเห็นหรือเปล่านะครับ40 ต่อ 1นะครับถ้าตีมาเป็นซีซีเนี่ยตีมาเป็นเนี่ยผมใช้ขวดนมนะครับนะก็บ้านๆเลยนะครับสูตรเมื่อก่อนเลยนะครับขวดนมก็วัดอยู่ที่24 ต่อ 1 ลิตรอะฮะ24 ต่อ 1 ลิตรสมมติว่าถ้าใส่2 ลิตรเติมน้ำมัน2 ลิตรเนี่ยออกเทน2 ลิตรหรือว่าเบนซิน2 ลิตรเนี่ยเราก็ใส่สัก48หรือว่า50นะครับต่ำลงมาหน่อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับนะแต่ว่ามันน้ำมันตัวเนี้ยมันเป็นน้ำมันรถแข่งที่เขาใช้ในสนามเลยนะ สนามแข่งของโอ้สนามแบบ ของโลกเลยอะเมื่อก่อนนะครับ2จังหวะนะครับทูทีมันต้องมีนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ยังมีอีกเกรดหลายหลายอย่างมาก นะครับแต่ตัวนี้เมื่อก่อนพวกวิบากเขาขึ้นชื่อนะครับ2จังหวะเนี่ยอย่างพ่อผมก็ใช้อยู่ เนี่ยครับใส่รถมอเตอร์คอร์สอะไรเงี้ยครับนะ ก็แพงแพงเอาเรื่องนะครับหลังๆผมว่าผมเติมแบบเนี้ยผมไม่ไหวละนะครับหมดแล้วเนี่ย1,000 กว่าบาทแม่งขี่ได้ไม่กี่โลนะ <laughs> ขี่ไม่ถึง100 โลเลยนะครับจะหมดละนะครับนะก็เลยไปซื้อกระป๋องใหม่มาเนี่ยก็ไม่ไหวเดี๋ยวผมจะผสมกับนี่ดีกว่า ปอทเนี่ยปอทแล้วก็ใส่ผสมไปครับเหมือนกับเป็นหัวเชื้อไปดีกว่าเงี้ยครับจะประหยัดอย่างนั้นไม่ไหวจริงแม่งขี่แบบโอ้โหยังหมดอย่างไวอะนะครับเดี๋ยวใส่เพียวไปก่อนนะครับใส่เพียวให้ดูไปก่อนนะฮะขั้นตอนต่อไปแล้วเนี่ยต้องมาเตรียม ดูนะครับเดี๋ยวก่อนเข้าในบ้านก่อนนะครับ เตรียมถังเนี่ยถังเนี่ยก็4 ลิตรเราต้องระบุให้มันชัดเจนนะฮะใส่4 ลิตรอย่างเงี้ยฮะ4 ลิตรแล้วก็น้ำมันผมอยู่ตรงนี้ นะครับน้ำมันอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวก็จะเปิดฝานะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับมันยุ่งยากมากนะครับผมบอกเลยตรงนี้เลย ที่เปิดผมดันไม่มีอีกนะก็ใช้มัน เหม็นเลยฮะเปิดมาปุ๊บโอ้โหไอเต็มเลยเนี่ยค่ามันจะหายแบบเนี้ยโอ้โหมันยังเหม็น มันเป็นแก๊สข้างในนะครับโอ้โห นะครับเปิดปุ๊บ แล้วก็มาเปิดฝา <laughs> ฐานยุ่งยากจริง เนี่ยฮะ อันนี้สำหรับบ้านๆนะถ้าเป็นทีมงานเขาน่าจะมีแบบที่ดูดนะฮะของผมก็ ไม่มีนะก็ใช้แบบเนี้ย ปกติจะเติม E85 อะไรกันไงแต่อยากลองออกเทนเป็นยังไงผมก็ลองดู โอเคครับตอนนี้ผมใส่ไปใน4 ลิตรนิดนึงนะครับ ก็เนี่ยครับเวลาใส่ก็ออกมา เดี๋ยวก็จะตั้งกล้องให้ดูนะครับเป็นแบบนี้นะฮะ ตั้งกล้องปุ๊บเดี๋ยวผมจะใส่นะครับผมก็4 ลิตรแล้วก็คำนวณดู นี่เนี่ยเกินแล้วว่ะให้เยอะกว่า4อะ เดี๋ยวผมก็คำนวณดูนะครับ ก็อัตราส่วนนะครับผมก็จะขึ้นตามนี้เลยฮะนะบนหน้านี้นะครับมันแล้วแต่ค่าของน้ำมันเนี่ยเราต้องดูในคำเตือนมันเนี่ยว่ากระป๋องเนี่ยเขาให้บรรจุเท่าไหร่เท่าไหร่บางคนบางที่ก็30 ต่อ 1 50 ต่อ 1อะไรเงี้ยครับมันมีหลายสูตรนะครับแล้วก็มันอยู่ที่กำลังเครื่องนะครับถ้าอยากดูจากรถตัวเองก็ ถ้าเทคนิคโบราณก็ดูที่ปลายท่อครับนะถ้ามันแห้งเกินก็ใส่อีกหน่อยนะครับถ้ามันเปียกก็แบบว่าใส่เยอะไปอะไรประมาณนี้หรือว่าใครเผื่อๆกันลูกติดอะไรนี้บางคนก็ ใส่เผื่อไปนะครับนะเดี๋ยวผมก็ จะเปิดนะครับกระป๋องนมอันนี้คือใส่4 ลิตรนะผมก็ประมาณเท่าไหร่96ใส่ไป96นะครับไม่รู้จะพอเปล่า เนี่ยอันนี้มันแตกของผมมันแตกนะ จะใส่ประมาณนี้โอ้อย่างเปลืองนะฮะ โอ้ ไม่รู้จะพอเปล่า น่าจะพออยู่ ใช้90ก่อนเพราะว่ามันรู้สึกมันหนาด้วย ไอ้รู้สึกมันน้ำมันมันหนืดไป <laughs> หมดแล้วครับหมดกระป๋องแล้วนะเดี๋ยวเราก็มาใส่ ข้างในนี้ก็ผสมในนี้เลยครับ ใส่ไปปุ๊บโอ้โหระเหยเต็มเลย นะฮะ ก็ถอกเข้าไปเทเข้าไป มันเหนียวครับมันเหนียวมันเหนียวจริงนะไอ้ปอโทนี่แบบสั่นแบบสบายเลยนะแต่ตัวนี้มันเหนียวมากเหนียวติดมือเหนียวเหนียวจัดเลย โคตรจะเหนียวฮะดูเหนียวติดขวดนมอะ เหนียวจริงนะขนาดว่าโดนน้ำมันละลายแล้วนะ ต้องใส่แบบนี้ฮะ เขย่า มันเหนียวจริงนะทุกคน นะฮะน้ำมันก็เป็นสีเหลืองนะครับเพราะว่า เหมือนเบนซินอะ <laughs> เป็นค่าของออโต้ลูป ไปเป็นสีของออโต้ลูป โอเคประมาณนี้ครับทุกคนนะครับสูตรบ้านๆผมก็ประมาณนะครับผมขี่รถลีด ผมก็พกไว้ใต้ถังนะฮะ เอาไว้ตวงดูเพราะว่าต้องใส่แบบเป๊ะๆหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวลูกสูบติดเดี๋ยวถ้าใส่เยอะเกินมันก็ไม่แรงนะฮะทุกคน คือออโต้ลูปมันหน่วงไง แล้วก็เขย่าถัง มันผมมีอีกถังนึงนะผม ลืมไว้ที่บ้านพี่เปียกนู่นถังออโต้ลูปอะ ถังที่มันมีที่วัดบอกอะ โอเคเขย่าพอนี้พอได้เดี๋ยวไปใส่แป๊บนึง เดี๋ยวครับขั้นตอนต่อไปก็เป็นการใส่น้ำมันนะฮะ ก็เนี่ยครับเติมอ๊อกเทน ลำบากแบบนี้แหละ เดี๋ยวผมจะไปขี่รถไฟฟ้าแล้วไม่ไหวแล้วแบบนี้ <laughs> นะ2 ซี 2 ทีนี่ใจไม่รักนี่อยู่ยากนะ ขั้นตอนมันลำบากแต่ว่าถ้าเป็นรถเดิมเขามีถังแยกไง เราไม่ต้องมาทำแบบนี้ โอ้ล้นล้นล้น โอเค ประมาณ2 ลิตรครับใส่ไป ก็เสร็จเรียบร้อยครับเติมล้นไปเลยนะฮะ ปิด เนี่ยฮะคือความทรมานของมัน <laughs> บางครั้งก็เขย่าอย่างเงี้ยด้วย โอเคเดี๋ยวผมจะสตาร์ทดูนะ เดี๋ยวเราเนี่ยครับเป็นคลิปการใส่น้ำมันนะบางคนไม่รู้ว่าใส่ยังไงครับเป็นยังไงบ้างครับอันนี้ก็เป็นการใส่แบบส่วนตัวของผมนะใครมี วิธีเหนือกันนี้ก็ตามนั้นนะฮะ สตาร์ทแล้วครับ นี่เพิ่งซึ่งสตาร์ทเลย ครั้งเดียวติด แต่แหวนดังนะเพราะว่าเราเป็นคาบูเปิดแล้วเป็นท่อสูตรด้วยครับ เครื่องเริ่มจะดังละ ควันไหลๆเลยฮะ แต่รู้สึกว่ามันยังหนาไปอยู่นะ แขนโอ้เศษดินครับ แม่งเศษดินแม่งเศษทรายแม่งเข้า ผมไม่รู้มาจากทางล้อนะแล้วมันดีดเข้าตรงนี้ได้ไงว่าแม่งขนาดมี แบตบังนะ ต้องหาอะไรมากั้นตรงนี้ละ ตรงเนี้ยฮะ เศษทรายมันเข้ามา โอเคนะครับเดี๋ยวนะเมื่อกี้เช็ดคาบูเดี๋ยวลองเบิ้ลดู น้ำมันแน่หนาไปอยู่ โอเคครับประมาณนี้ครับกล้องมันตัดครับกล้องมันร้อนนะครับ ไม่รู้ว่าร้อนอะไรน่าใส่เคสมันร้อน นะครับอย่างร้อนเลยกล้องครับน้ำมันก็เนี่ยครับประมาณนี้เลยแชร์หน่อยนะครับน่าได้ลดอีกนะครับ นะก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยไปขี่กันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันรันอินก็ยังใกล้ๆในใกล้ๆเสร็จแล้วครับโอเคครับทุกท่านนะครับก็ประมาณนี้นะครับนะวันนี้ผมก็มาใส่น้ำมันให้ดูนะครับว่ามันใส่น้ำมันอะไรประมาณไหนนะครับถามว่าตอนนี้ยังรู้ไหมว่าแรงไหมก็ ผมต้องเซ็ตรถดีๆครับเพราะไม่ค่อยกล้าวิ่งรถมันเล็กแล้วเครื่องมันโตจริงๆ step นี้ต้องเป็นพวกLS นะครับวิ่งนะครับเพราะว่า body มันจะดีกว่านะครับตอนนี้กล้องก็ตัดด้วยครับกล้องร้อนนะครับติดๆดับๆนะครับนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวถ้าใครมีความรู้เพิ่มเติมหรือว่าอยากแนะนำอะไรหรือว่าอยากให้ทำอะไรก็แนะนำเข้ามาได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะไปพิจารณาดูนะครับ นะจริงๆอยากได้ท่อข้างเหมือนกันนะครับแต่สปอนเซอร์ไม่มีนะครับต้องรองบครับงบหมดครับช่วงนี้ก็ฝาก ร้านเพจอะไหล่ด้วยนะครับใครที่อยากสั่งอะไหล่นะครับก็ตรงนี้เลยนะครับนะเป็นทุนการสนับสนุนนะครับในการทำคลิปนะครับนะก็เบิกอะไหล่แท้ที่นี่ครับสะดวกรวดเร็วมากนะครับนะก็ทักมาได้เลยนะครับนะหลายคนยูทูบเบอร์หลายคนมาเบิกที่นี่หมดเลยนะครับนะก็เชื่อถือได้ 100% นะครับนะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับที่มารับชม คลิปนะครับนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับคลิปหน้าเดี๋ยวมาขี่ให้ดูครับไป